สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ๋อโรงก๋วยเตี๋ยววินเทจนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ค่ะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะ พ่อค้าก็จะหน้าตาวินเทจวินเทจนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็คนพิการก็ทานฟรีนะคะ ถ่ายรูปเช็คอิน นี้ ลด 5%นะคะ น้ำดื่มและที่พักบริการ น้ำดื่มและผักบริการตัวเองนะคะ นี่โอเค อันนี้นะคะ ที่เมนูที่ป๊อปสั่งมานะคะ ก็จะเป็น ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือละโวนะคะ อันนี้ก็จะพิเศษลูกชิ้นนะคะอันนี้มีคนแอบจิกค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ผักนะคะมะระค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวมือบังค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูนะคะว่าเมนูมีอะไรบ้างนะคะ ในเมนูก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือวินเทจนะบ้านดอนนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือละโวนะคะ ก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีเหลืองมีขาวมีหยกมาม่าวุ้นเส้นนะคะ ก็เพิ่มลูกชิ้น 3 ลูก 10 บาท เพิ่มลูกชิ้น 7 ลูก 20 นะคะ ขนมถ้วยน้ำเปล่าน้ำอัดลมก็สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะคะ นี้เมนูค่ะ สามารถสั่งผ่านนะคะ Grab Food นะคะ ก็ค้นหาโรงก๋วยเตี๋ยววินเทจซอยโกเตงนะคะ หรือว่าสามารถสั่งผ่าน Food Panda ได้นะคะ กดค้นหาก๋วยเตี๋ยววินเทจณบ้านดอนเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะ Poppy ขออนุญาตนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเมืองก๋วยเตี๋ยวเรือละโวจะบอกว่าเมืองละโวทุกครั้งเลยลิ้นพันอีกแล้วค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวทานลูกชิ้นก่อน ให้10คะแนนเต็มค่ะ ขออนุญาตทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ